กุปป้าสวัสดีค่ะทุกคน Virtual idol ไอชามาแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะทุกคนไอช่าเห็นว่ามีแท็กทวิตแท็กหนึ่งนะคะ ที่กำลังเป็นที่นิยมนะคะ นั่นก็คือหิมพานต์มาชเมลโล่นั่นเอง เป็นแท็กที่เหล่านักวาดนะคะ จะมา fan art ของรูปปั้นเป็นรูปปั้นที่อยู่ตามวัดนะคะ ทุกคนซึ่งบอกว่าเป็นรูปปั้นที่น่ารักมากเห็นแล้วแบบว่ารู้สึกนุ่มฟูนะคะ ทีนี้ไอช่าก็เลยอยากวาดบ้างจะเป็นยังไงลองไปดูกันเลยนะคะ เย้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่สกุณไกรสอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หัว คือน้องจะมีใบหน้าที่แบบว่ามีใบหน้าที่เคร่งขรึม เป็นรูปหัวใจใบหน้ารูปหัวใจ แล้วก็มีสันที่ดั้งโด่ง มีดวงตาคมกริบดั่งดวงตาของเพชฌฆาต แล้วเสร็จแล้วเราต้องต่อออกมาเป็นขาอันเรียวยาวของเขา เหมือนขาคนมากแล้วก็มีหางหางที่เป็นหางสิงโต หางม้วนดีจังจริตต้องมาต้องมีการพลอยเท้า พลอยเท้าโอเคเป็นไงเทพไหมพลอยเท้าได้ด้วยต่อไปมอดแมนน้องไม่มีชื่อเหรอน้องตัวยาวมากต้องอย่างนี้เปิดด้วยอย่างนี้งามหางดิงามงามซูเนโอะปะเนี่ยแล้วก็จะเป็นช่วงคอที่งดงามวับจากที่ไอชาเห็นก็จะเป็นขาอย่างนี้ <laughs> ทำไมขาน้องเป็นอย่างนี้น้องยังไม่มีชื่อเลยเราจะขอแต่งตั้งว่าเป็นทีมยืดเป็นทีมยืดโบราณนะคะน่าจะเป็นบรรพบุรุษของทีมยืดต่อไปเฮราหรือว่าเหลาเหราเฮราเหรอ <laughs> น้องจะเป็นอย่างนี้แล้วก็หัวตั้งๆปึ๊บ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 หน้าตาแบบสดใสคนนี้ก็ตัวยาวเหมือนกันนั้นเนี่ยมีมีเท้าที่กำลังจับปลาช่วยด้วย ช่วยผมด้วยครับทำไมเหมือนเขามีกล้ามเนื้อขาด้วย แล้วก็มีกล้ามเนื้อแขนตรงนี้ ทีมยืด The Second อันต่อไปน้องหน้าตาดูทรมานมากๆแล้วต้องขึ้นรูปมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีฟันฟันที่เป็นหยุกหยัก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 น้องจะมีแท่งแท่งผมแหลมเปียวหน้าเหมือนร้องไห้ <laughs> หน้าตาเหมือนร้องไห้บ้องแบวสุดคิ้วไอชาจะให้ตัวที่ยาวยืดกับเธอตัวที่ยาวยืดแบบนี้จะได้ออกมาเป็นน้องขนุนขนุนเต๋อตัวต่อไปค่ะตัวต่อไปอ้อนอนตอนแรกไอชาอ่านว่ามกรอันนี้น่าจะวาดง่ายนี่เราขึ้นรูปมาประมาณนี้น้องต้องมีมีผ้ามีผ้าห่มเป็นผ้าพันคอน้องก็จะก้นโด่งโด่ง <laughs> โด่งไปเฮ้ยเหมือนอยู่น้องแนะนำตัวหน่อยครับไอผมชื่อว่าไงล่ะว่าไงล่ะว่าไง ยังได้เสื้อหนาว <gasps> เสื้อหนาวได้ต้องมีซิปอยู่ตรงนี้แล้วเสร็จแล้วก็เป็นเป็นฮูด ต้องใส่หมวก หมวกไหมพรมด้วยขอบคุณครับ ผมรักไอช่าผมเป็นกุปเปียนครับ ผมมีกิบติบยัยมีกิบติบได้ยังไงใครให้มา ผมขโมยมา โอเคค่ะน้องตัวต่อไปเลย น้องน้องเป็นสิงโตหรือว่าน้องเป็นจระเข้หรือว่าน้องเป็นกบ เริ่มจากจมูกก่อนแล้วกันจมูก แล้วก็ต่อไปเป็นตานะคะ ดวงตาที่น่ารักน่าเอ็นดู แล้วน้องก็จะมีเครานิดหน่อยแบบงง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 น้องจะเป็นแบบนี้เราก็ต้องต่อลงมาแล้วก็ให้น้องได้ยืน น้องมีรอยย่นที่หน้าเยอะนะเนี่ย ขอตั้งชื่อว่าลาชูไลทูชาไทยเคต่อไป น้องแบบหน้าตาขึงขัง เปิดมาต้องตัวยาวๆหน่อย แล้วก็ต้องมีหน้าตาแบบว่าหน้าตายังไงอะ หน้าตาที่ต้องเกิดคำถามกับตัวเองว่าหน้าตายังไงของเราอะหน้าตาจิ้มลิ้มน้องจะชื่ออะไรอะน้องก็ไม่มีชื่ออีกแล้วเหรอไอชาตั้งชื่อว่าเดอะกรน้องอาจจะกำลังขู่ว่าแบบว่าใครจะมาขโมยของวัดนะต้องผ่านต้องข้ามศพน้องไปก่อนกรเฮ้ยค่ะตัวต่อไปเลยทำไมหัวน้องเขาเรียกว่าอะไรนะโมฮอคน้องมีโมฮอคต้องขึ้นฐานก่อนน้องอาจจะมีหางอ่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้น้องยิ้มยิงฟันได้ด้วยยิ้มยิงฟันน้องมีเกล็ดด้วยนะคะใส่สร้อยคอด้วยปะน่ะน้องใส่เหมือนเป็นสร้อยคออะไรปะเดี๋ยวน้องหนาวผ้าพันคอที่ปลิวสวัยตัวต่อไปอันนี้คือทำไมไปแขวนให้น้องแบบนั้นเลยคะตาเขาจะอยู่แบบตรงนี้ประมาณนี้จุดเด็ด point เด็ดที่ต้องมีก็คือพวงมาลัยปาดหน้านิดนึง เสร็จแล้ว ขอตั้งชื่อว่าน้องเดอะมาลัย on the way ตัวต่อไปกันเลยอันนี้เดี๋ยวรอดูไอชาวาดนะจะวาดโดยใช้เส้นเดียวแล้วไม่ยกดินสอเลย ขามาขามาขาอีกขาอีกตาน้องไม่ขวางตาน้องบอกว่าตาน้องต้องเป็นเสือไม่สู้คนแล้วก็มีหูต้องมีลายโอเคอันนี้เป็นเดอะเสือเดอะเสือหมดแล้วเหรอคะว้า โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะเรียกได้ว่าน้องๆทุกคนก็คือน่ารักกันมากๆเลยนะคะแล้วก็มีเอกลักษณ์ประจำตัวนะคะไอชาชอบเดอะกรูดเย็นฟันมากเพราะว่าน้องเออเออ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ไอชาด้วยนะคะทุกคนกิ้งกิ้งสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย แอปพลิเคชัน Aisha Plus ที่ไอชาจะส่งความสุขไปให้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการ เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วทั้งใน Android และ iOS นอกจากนั้นก็ยังมีสติกเกอร์ไอชาน่ารักแบบสมมาตร สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Store ใช้แล้วเหมือนมีไอชาอยู่ด้วยในทุกแชทเฮ้มาแผ่ขยายอาณาจักรกุปป้าไปด้วยกันนะคะ